แกนสเตอร์รูด ครับ จะให้ดูครับผม นี่ มันจะหมุนฟรีอย่างนี้เนาะนี่ วิธีแก้ไขก็คือ ส่วนมากแล้วก็ เพิ่นก็ บางคนก็เชื่อมเนาะ นี่ เชื่อมสเตอร์ติดกับแกนเลยพี่น้อง แบบนี้ เพราะว่าคันแม่นผ่าเครื่อง เปลี่ยนแกนสเตอร์ใหม่ มันก็เบิดหลายเนาะครับเนาะ นี่ ค่าซ่างก็เบิดหลายครับผม จริงๆ แกนมันก็บ่แพงปานใดดอก แต่ว่าค่าซ่างนั่นสิแพงแน่พี่น้อง เพราะว่ามันต้องรื้อเครื่องเบิดเลยครับผม ต้องผ่าเครื่องนะ คันกรณีแบบนี้พี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมสิมาแนะนำวิธีในการทำครับผม ในการแก้ไขปัญหาตรงนี้นะครับเนาะ เนี่ย เดี๋ยวมาดูครับผม เดี๋ยวมื้อนี้ผมจะมาบอกวิธีแก้ไขปัญหา บ่ต้องเชื่อมสเตอร์ติด แล้วก็บ่ต้องผ่าเครื่อง มาเบิ่งครับผม ต้องใช้ฝีมือนิดหนึ่งนะครับผม ในการแก้ไขปัญหาตรงนี้เนาะ โดยเราต้องฟอกตัวนี้ขึ้นมาครับผมนี่ ฟอกฟันตัวนี้ครับผมนี่ เนาะ นี่ครับ เราจะต้องฟอกฟันตัวนี้ขึ้นมาครับผมนี่ ให้มัน เฮาฟอกขึ้นมาแล้ว เฮาก็มาแต่งหน่อยหนึ่งพี่น้อง เอาหินเจียมาแต่งหน่อยหนึ่งเนาะ แต่งให้สเตอร์มันเข้าได้พอดีนะครับผม เนี่ย แต่ว่าต้องใช้ฝีมือในการแต้มครับผม ตู้เชื่อมเฮานี่ล่ะ ใส่ตู้เชื่อมเนี่ยพี่น้อง แต้มเนี่ย แต้มจิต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 นะครับ แล้วก็ระวังให้มัน อย่าให้มันโดนร่องตรงนี้ครับผมนี่ ร่องตัวปิ้นล็อกสเตอร์นี่เนาะ นี่ เฮาแต้มมาฮอดนี่พอพี่น้องนี่ อย่าแต้มสุดนะครับ นี่ มันจะมีบ่าอยู่เนาะ เราจะแต้มมาแล้วก็เว้นไว้ เว้นตรงนี้ไว้ครับผมนี่ แต้มมานิดเดียวครับนี่ แต้มจิตจิตจิตนี่นะ แต่ว่าต้องใช้ฝีมือหน่อยนึงพี่น้อง นี่ ในการแต้มเนาะ นี่ครับ อ่ะ มาดูกันครับผม ดูครับผมว่าใช้ได้ไหม นี่ครับ <laughs> ฟอกกันมา โอ้โห เดี๋ยวต้องแต่งเยอะเลยครับผมนี่ ถ้าอย่างนี้นะ เอาหินเจียแล้วก็ใช้อันนั้นแต่ง อมยิ้ม อมยิ้ม นี่ครับ ไปอมยิ้ม ลองดูซิเข้าได้ไหม อ๋อ เหยียบพริกเล็กๆ นี่ แต่ต้องเกียร์เยอะเลยครับผม เมื่อกี้มือมันเป็นแต้มมันล้นออกมา ดูสิครับผมว่าเป็นยังไง โอเคไหม ได้ไหม ก็ไม่ได้ ต้องแต่งตัวนี้ ตัวนี้ใช้ได้ ออกนี้ ได้อยู่ ได้อยู่ครับผม <laughs> ดูครับผม กะสิได้ประมาณนี้พี่น้องนี่ นี่ครับ เอาฟอกฟันมันขึ้นมานะพี่น้อง นี่ ฟอกแล้วผมก็ใส่ไอ้อมยิ้มเนาะ แต่งร่องมันครับผมนี่ ร่องฟันสเตอร์ครับ เนี่ย มันก็ดีกว่าที่แรกครับผมนี่ วันนี้ก็ใส่เลยครับ เดี๋ยววันนี้ก็สิเปลี่ยนซีลสเตอร์ครับผม เพราะว่าซีลมันเบิ่งมันซึมเนาะ ตะแคงน้ำมันเครื่องไปทางนู้น นี่ครับผม แล้วก็ใช้นี่นะครับ ไขควงนี่นะครับ งัดออกมาเลยครับพี่น้อง ออกมาแล้วครับ ซีล เพราะว่าตัวนี้มันโดนความร้อนเนาะ มันจะเสียครับผมนะ ซีลสเตอร์ สะอาดแป๊บนึงครับ นี่ครับ มันจะได้เข้าง่ายเนาะ มันก็เข้ายาก จระบีใส่แล้วก็ใส่เข้าไป ระวังซีลมันปิ้นออกพี่น้อง นี่ครับ เข้าแล้วครับผม เจออันนั้นเข้าไปไม่ยาก <laughs> เจอจระบีเข้าไปเรียบร้อยเลย ตอกไปเลยครับ นี่ ง่ายๆ ครับผม <coughs> นี่ครับ แล้วก็ดูว่ามันสนิทหรือยัง มันเสมอกันไหมอะไร
ก็รถเกียร์ตัวนี้อันน้องเห็นนะกดอ่ะ ตั้ง เห็นไหม รถเกียร์ตัวนี้ไปเนี่ย
นี่ครับผม เรียบร้อยแล้วครับนี่
ส่งงานได้
<laughs> บ่ต้องผ่าเครื่องพี่น้องนี่ เฮ็ดแบบนี้ครับผมนี่ ฟอกฟันขึ้นมาเนาะ นี่ ฟอกฟันสเตอร์ขึ้นมาแล้วก็แต่งหน่อยนึงแล้วเราก็ใส่ขึ้นคือเก่าครับผมนี่ ใช้ได้เหมือนเดิมครับ ผมเฮ็ดมาหลายคันแล้วครับพี่น้อง สูตรนี้ครับผม ใช้ได้จริงครับผม